สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะมา ตามต่อลาวสตาร์พรุ่งนี้ได้ เอฟ ซี เด้อ วันที่สาม ฮานอยรวม ฮานอยรวมวางไว้ที่สามกับสี่ได้ เอฟ ซี สามสี่ ลาวสตาร์วางไว้ที่หกกับเก้า อย่าลืมเลขเด่นเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอาขอ เอฟ ซี เอาเฮงเฮงปังปัง นำกันทุกคนทุกคนเด้อ ถ้าเล่นก็อย่าลืมเลขเด่นอย่าลืมอย่าหลงอย่าลืม เลขเด่นเด้อเสียสูย้ำตลอดเด้อเลขเด่นนี่ บ่เขาล่างกับเขาบนแหละ เอฟ ซี พิจารณาเอา ก็พอไปได้อยู่ดอกแค่บ่หลายคนมีสองสามคนหนึ่งเนาะว่าไง อ่าโอเคโชคดีโชคดีครับผม สู้ต่อไป